สิบ อันดับอาวุธที่มี damage แรงที่สุดในเกม Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition อันดับ สิบ ถังลาวา ทำ damage ได้ถี่ แต่ก็ไม่ได้กับม็อบทุกตัว อีกอย่างมันสามารถหลบหนีได้ อันดับ เก้า หน้าไม้ ทำ damage สูงสุด สิบแปด damage ต่อพลุหนึ่งลูก อันดับ แปด ขวานเพชร Sharpness ห้า ทำ damage สูงสุด สิบเก้า damage อันดับที่ เจ็ด ขวาน Netherite Sharpness ห้า ทำ critical damage สูงสุด ยี่สิบสาม damage อันดับ หก ดาบเหล็ก Full Enchant ทำ critical damage สูงสุด สิบเก้า damage บวกกับไฟอีก เจ็ด damage อันดับที่ ห้า ดาบเพชร Full Enchant ทำ critical damage สูงสุด ยี่สิบเอ็ด damage บวกไฟอีก เจ็ด damage อันดับ สี่ ดาบ Netherite Full Enchant ทำ critical damage สูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า damage บวกไฟอีก เจ็ด damage อันดับที่ สาม ธนู Full Enchant กับ Instant Damage Arrow damage สูงสุดรวมเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดห้า damage อันดับที่ สอง Trident Impaling ห้า บวก Channeling บวกฝนฟ้าคะนอง damage สูงสุดระยะไกล ยี่สิบเอ็ดจุดห้า damage damage สูงสุดระยะใกล้ สามสิบเอ็ดจุดห้า damage และอันดับที่ หนึ่ง ค้อนนามสกุลสลาตัน Infinity